สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk สวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านนะคะ มาชมรถเก๋งสวยๆ หน้าช่องเราได้นะคะ กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเลยค่ะ มีคลิปใหม่ลงทุกวันแน่นอน Chevrolet Cruze หนึ่งจุดแปด LTZ นะคะ รถยนต์ปี สองพันสิบสอง ค่ะ เครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างดีเข้าศูนย์ทุกระยะนะคะ แอร์เย็นค่ะ รถไม่เคยติดแก๊สนะคะ บอดี้ก็สวยไม่เคยชนไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ ล้ออะไหล่มีให้ค่ะ Chevrolet Cruze นะคะ รถสวยทรงซิ่งนะคะ ภายในดูเรียบๆแต่ดูโคตรมีเสน่ห์เลยค่ะ อย่างหล่อเลยทีเดียว คันนี้นะคะเป็นรถเจ้าของเดียวค่ะ เลขไมล์แท้นะคะ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรนะคะ ภาษีไม่ขาดค่ะ เล่มเอกสารพร้อมโอนนะคะ ราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สนใจดูตัวจริงกันก่อนนะคะ แถวเทียนทะเล ยี่สิบหก ค่ะ สามารถติดต่อผู้ขายกันได้นะคะ คุยรายละเอียดหรือนัดดูรถก็โทรไปคุยก่อน โทรไปนัดล่วงหน้าด้วย อัปเดตสถานะกันก่อนนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปได้เลย สวัสดีค่ะ